สอดแจ้ง
จางปาง
อืมเฮาแลนสวนอยู่วังเลี่ยงเมืองอุบลนี่เห็นรถวี่แล้วพ่งแลนผ่านอยู่
กระฉันเฮาสิคอยว่าเอาเด้อเสียวเด้อ
เอาเว้าทีละหมอน่ะมันอยู่ในเฮือนนั่นล่ะ อมิตตาเอ้ย
ชื่อหยังก่อน ชื่ออมิตตาวะติ
แมน
อมิตตาเอ้ยนางลา
อืมเว้ากันเบิ้ง
มหาพิสุยเนตข้าว
เว้ากันเบิ้ง
นางลามิตตาผู้คนงาม
พอ
แม่นหยัง
แม่นผู้ใดมาเฮือนจะมาคุยกันอ้อมๆปั่นว่าหูจักกันมาหลายปีเถอะละพอ
อันออกไปเบื้องหน้าเอาโลดลาเอ้ยพี่น้องทั้งพ่อนี่ละ
พี่น้องเจ้าบ่
เสียว
เชียว
เออ
ใส่ละพ่อพ้นอยู่ใส่ละ
พูนนั่งอึมตึมอยู่พุ่นละ
ห่วยพ่อ
เออ
พ่อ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 
ยัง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 
อันไปนิมนต์หลวงพ่ออันเจ้าคณะอำเภอมาสวดสะเดาะคอเฮือนเฮาเด้อพ่อเด้อ
หลวงพ่อพระครู่เวทตะวันวรกิจนะบ่เดี๋ยวนี้
แมน
สิว่าสะดวดอีหยังสะดอคออีหยังอีก
อาบ่สวดจะได้บ่เห็นบ่แห้งอีมวนอยู่อันนั่งง้อยซ่านอยู่หั่นน่ะ
คนคนคน
หาคนติ
คนแท้ๆเนี่ยนั่นน่ะ
คนจังมาคือแห้งแท้
<laughs> มองเบิ่งมองใดคือแห้ง
ให้ค่อยเอิ้นใส่เพิ่นบ่พอ
เออเอิ้นเบิ่ง
เอิ้นเฮ็ดหยังเนาะบัดนี้
เอาเอิ้นพี่น้องกินน้ำก็ได้เว้าน้ำเล่าแน่เพราะเรามีแห้ง
อันเพิ่นว่า เนี่ยว่าค่อยเอิ้นใจไดล่ะพอ
เอาก็แล้วแต่สิเอิ้นนั่นละเอิ้นโลด
พอไง
แน่
ว้าย
บ่ไปตะวิดนี่แต่
อันนี้หยังพอ
เนี่ยโอ้บ่หยังดอกเว้ากันโลดนั่น
มันบอกคือ
เอาเท่าก็จะเอิ้นพ่อใหญ่ตัวจะเอิ้นพี่อ้ายอยู่บ่
เว้ากัน
มันบอกคือได้เดียวนี้
แน่เอิ้นให้เราดีใจได้เป็นหยัง
พ่อใหญ่
ว้าย
จะมาแต่บ้านไหนล่ะพ่อใหญ่มาบุญพระเวทน้ำเพิ่นฉันบ่มานั่งหยังอยู่นี่พวนอยู่วัดผู้เพิ่นเทศอยู่พ้นไปพ่อใหญ่ไปไปวัดผู้เด้อ
เอิญพี่สิน้อง
ฮะ
พี่พี่
เอิ้นฟรี
เอิ้นพี่
พี่ช่วยพี่ช่วย
โอ้ยจะว่าเอิ้นพี่เถอะ
ว้าวเป็นหยัง
พยันขอบปุ่นมันออกทางเก่า
ว้าย
เบิดจักถ้วย
เบิดอยู่ถ้วยนึง
อามิตตาเอ้ยนางลา เพิ่นมาเลี้ยงสร้างเถ่าขายงานได้กินคาเลี้ยงสร้างน้อยตายจ่อยคาบ่มีได้คำอดเสลี่ยงพี่ช่วยชนะไปอยู่น้ำอายชนะละอามิตตาเอ้ย
แม่น จะแม่นโหเว้าโหว่าเนาะ เลี้ยงสร้างเถ่าใครง่ายได้กินคา
เออ
เลี้ยงสร้างน้อยตายจ่อยคาบ่มี
เออ
พออยากถามไม่ถอดเลี้ยงสร้างเถ่าตัวนี้มันง่าเจ้าอยู่ใส่
ฮะ
ใช้ง่าเจ้าหนนะ
นี่ง่าย
เฮ้ย เท่าละมาอันอีซีอินเซียมนะหัวเล็กเด็กหน่อย
อามิตตา
โอ้
เท่าพ่อตาย
เอ้ย
ย
พ่อแห้งหรอตัว
อันเรื่องนี้มันเป็นจังซี่ได้ลูกหลา
อามิต
เป็นจะได้หรอ
อืม
อันเพิ่นนั่นเอาเงินมาผากไว้น้ำพ่อ
พอ เออ
พ่อกับแม่เจ้านั่นใส่เงินเพิ่นเบิด
อืม
สิเอาหยังให้เพิ่นก็บ่เอาก็เลยว่าสิยกอมิตตาให้เพิ่นเพิ่นจังสิ
โอ
ยอมวิทย์หนี้วิทย์สินเส้ด็จนี่ลูกหลา
อาจว่าจังว่าเจ้าสองเอาผัวบ่พอ
ก็ก็จะสิเว้าซื่อเลยเถอะเว้ย
เอาก็เว้าชื่อนี่แหละ
อืม
ไปติดนี่ติดศีลละมันยากลูกยากเต้า
เอามันบ่
คักแต่ดอกมูเจ้าขนาด
มันบ่มีทางออกนี่แหละแก้ซอยพ่อเนี่ยเปียง
ไอ้แก่ซอยพอ
อมิตตาเอ้ย
แม่หยังล่ะพ่อใหญ่
พี่อยากงับสวนหมอนมาซ่อนสวนมีพี่อยากงับสวนบักมีมาซ่อนบักสนุนสนตรคำ
โอ้ยสวนบักหมี่กับสวนบักขนุนมันกับสวนอันเดียวกันละสิยับมาจะแตกหยัง
ว้ายเบาน้ำอายพี่ซุยดีๆในที่ละมิตตาเอ้ยความมักมากกลมๆคือกระทมงมหัว
พูดนะ
ความมักมากพ่อๆคือกระท่องมหัวสนไหนคำเอ้ย
เบิ่งจีละเนาะฟังเสียงเบาคือดังมาสีบุมแต่เนาะพ่อใหญ่พาม
ว้าย
เดี๋ยวบางหน้าผากเจ้าไปแต่ง่อยขี่ใจดีแต่ขอว่า
ปาดจะมาง่อยขี่ใส่หน้าผากอายจังไหนล่ะครับเอ้ย
โอ้ย เว้ากันไปตอนนี้วิทย์หนีนะเถอะเว้ย
เขาว่าจะชี้น่ะตัวเว่าเขาผู้เฒ่านะ
จะมาง่อยขี่ใส่บานาเสียวเอ้ย
เอ้า
โอ้ยเฮาว่าเฮาบ่หมานดอกเว้ยเฮ้ย
ไม่อมิตตาเว้าน้ำเล่าดีๆแม่เป็นหยังบ่ได้เลยเล่าสิพุ่นได้เล่า จับพ่อกับแม่พุ่นได้กับว่าบ่หาเงินมาให้เล่าบ่ได้
อมิตตาเอ้ยสร้างมาปลายไว้กลางนา แก้มหมู ไก่ บ่สิจนอายบอกคำ
มันจ่อจ๋าโหลดใคร
สร้างมาปลายไว้กลางให้โอ้ยแก้มหมูกาม
มันชั่วหลายหั่นนะ ถอพ่อเก็บเทป
อมิตตาน้องลาไปอยู่น้ำเพนี ไว้ลำบากนอกคำเอ้ย
ว่าเว่า
อมิตตา
แม่หยัง
ไปอยู่น้ำอายสนหลานเนาะ
มาอยู่ดอกยังมาบอกหลายสิตายไปตายถ้าใดก็ไปโลดยังมาว่าน้ำข่อยอยู่นี่
ว้า
ไปสิไปมาคู่เฒ่าว่านี่แหม่กันเบ้าจานเบ้าเที่ยงสิว่านี่
ย บ่ได้สีหนวดบ่
ใส่คาถาเบิ่งเสียว
เบิ่งมีไงบอกให้สีหนวด
ใจว่ามีคาถาดีทั้งหน้าสวงหน้าเหี้ยนั่น
หากะบอกบ่เหลียวเบิ่งไว้ตู้ดังกะชีโม่โม่ว่ามันคนผีบาว่านี่
โอมจอมกอมมักกะดอมักกะเดือให้มักโกคือสร้างอ่อนขออ้อยนี่เด้อหักแพงโกเพียง
ว่าสิเอาพ่อจำเจ้ามาสีสีดา
มึงเสร็จกลัวมิตรตาบัน
มันว่าหยังได้บอกปอบนี่ก็ได้ สีจนปากปีนเหรอบ่มักเจ้าดอกพ่อใหญ่ สีบ่ถูกเหรอบ่อนชอดดอก
เออสีนวดปันนี่บ่ได้มันก็เป็นตานายเหรอเนาะ
ทั้งสีทั้งท่าทั้งขาก็โลด มันสิดีปะใด
กุหลาบแดงกำลังอา
ว่าว่ามันจะออกไล่นี่
ม
อยู่วางสั่นเนาะ
กำลังบานที่อ้ายส่งเอมอบให้แม่ชมยง ดำรงความรักไว้อะไรดัง
อยู่วางแต่แล้วบัดนี้
บัดหาเช้า
เมื่อคืนรถบ่เบิดบ่ซุมวีระพงษ์เมื่อคืน
เออนั่นจีละคือจะเข้าเมื่อแล้วมันคือมันอยู่นี่คนหนึ่ง
ไปอยู่น้ำอายบ่คำ
สิไปอยู่จะไหนจะจะไปพาข่อยเฮ็ดหยังกิน
อายสิเป็นผู้เลี้ยงนางเองเสน่ห์
สิเลี้ยงข่อยอีหลีว่าตี
แม่น
ไม่ทุกข์ให้ยากลำบากแนวใด
ยุงบ่ให้กัดไล่บ่ให้ตอมเลย
พอพาม
อะไรเหรอ
อันไปอยู่น้ำเจ้าแล้วข่อยชื่ออันเกือบยอดปอยข่อยใส่นี่เด้อ
อันหยังก่อ
เกือบยอดปอ
อีหยังก่อจด